ต้องรู้จักสนามแห่งนี้เพราะว่าไม่ได้ห่างจาก
เริ่ม
เดี๋ยว
ลำปางมากเท่าไหร่นะ
battle
กดผิด
มันเป็นสนามอันดับหนึ่งของอังกฤษด้วยนะฮะ
อืม
แล้วตระกูลโลชื่อตระกูลนักแข่งอยู่แล้ว
ถ้าแพ้คือจบ จะแพ้เพราะน้องเกณฑ์นี่แหละ
อืมทางด้านเบเกล
อ้าว ลูกผู้ชาย
ขี่ดุ
ลูกผู้ชายใจเกเร
เราคนนี้ไปแซงตู้
เวลสามแล้ว
เสียหนึ่งตำแหน่ง ไปแซงตอนไหนก็ไม่รู้นะ
นะแป๊บเดียวก็ไม่สนใจอย่างอื่นอีกแล้ว
เสียหนึ่งตำแหน่งก็ถ้าถ้าเราต้องแข่งต้องคืนนะคอสต้าครับ
ต้องคอสต้าขึ้นเหรอ โอ้โห
แจ้งแล้วครับแจ้งแล้วครับ เดี๋ยวเราต้องคืนอันดับ นักแข่งไม่รู้ครับเรื่องพวกนี้บางทีเนี่ยไม่ไม่เห็นสัญญาณธงเข้าเส้นใต้ครับ แต่ถ้าผ่านมาที่หน้าพิท
แม่แม่
ก็จะหนึ่ง เข้าเส้นได้บอกชัดเจนครับคืนหนึ่งอันดับอันนี้คือแล้ว
ของตัวเองก็มีไม่เล่นล่ะมึงต้องไปเอาในมือเขา
โอ้ตอนหลังนี่คือแล้วรถหานี่คืออะไร
ไม่นะ
เออไม่เอา
เออ
แต่เราก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะ
แม่เล่นเองเอา
ไม่เห็นเหมือนกันนะ ใช่ เราก็ไม่รู้ แต่ไม่คืนอันดับให้แล้วครับทางรถของเป็นการบอกเป็นการบอกผู้แข่งแล้วก็รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ควบคุมการแข่งขันด้วยว่าเฮ้ยเขาคืนแล้วนะ
เป็นมารยาทในการแข่งขันอย่างหนึ่งคนที่ไม่ผิดพลาดเนี่ย
แม่แพ้แล้ว
หรออะไรเนี่ยแม่งงกับมันทำไมอยู่ดีแพ้เฉย
และตอนนี้คันนี้แซงอันดับสอง
เพราะแม่กดมั่ว
มั่วที่ไหน
แต่ทำได้แล้ว
มันมีเวลาแม่
โอ้โหแต่รถอคอสต้าเองก็ใช่ว่าจะดีนะ กว่าทั้งคันครับมาเมื่อสักครู่
ทำเลยทำเลย
มีจังหวะนี้ครับที่แซงขึ้นมาที่โค้งสาม
เลเวลเก้าแล้ว
ไม่ไหลต้องเหลือง
ไม่ไหลทองเหลืองครับนี่อ๋อมี
โอ้โห
มีรถล้มอยู่
ต่อไปนี้ทุกคนจะได้ยินเสียง
อันน่ะ อันน่ะ
ซึ่งผมไม่มองไม่ล้มหรอก
น้องเกณฑ์แพ้
อันน่ะ
นั่นไง
ก็
แต่ต้องมี
เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากครับเป็นเรื่องที่ยาก
อันน่ะ
แต่ว่าปฏิบัติกันได้ครับเพราะเดี๋ยวนี้
อันน่ะคือกูไม่นั่งอะน้องก็เรียนแบบไปยืนด้วย
มอนิเตอร์เห็นแจ้งภาพที่นักแข่งได้เลย
โอ้ยมันเป็นอะไรเนี่ย คุณไม่เจอกับผมโลกหน้า ให้แบงก์กาโม
โอ้แล้วดู